มาดูเรื่องของแรงงานกันบ้างนะครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 18 อุดรธานีมอบชุดเครื่องมือประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม ที่วัดโนนสวรรค์หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านขาว อำเภอเมืองอุดรธานี นายอารีไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานปิดและมอบชุดเครื่องมือทำมาหากินแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม โครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรม นางสาวประภัสสรประจันตเสนผอ.สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 18 บอกว่า สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจำนวน 5 รุ่น รุ่นละ 20 คน ก็รวมแล้ว 100 คนนะครับ ผ่านการฝึกอบรมทั้ง 100 คน ซึ่งผู้ผ่านการฝึกอบรมจะได้รับชุดเครื่องมือทำมาหากินตามหลักสูตรที่ฝึกอบรม คนละ 1 ชุด ชุดละประมาณ 4,000 บาท ได้แก่หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า หลักสูตรการติดตั้งระบบเซลล์แสงอาทิตย์ หลักสูตรการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์ หลักสูตรการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบเซลล์แสงอาทิตย์ หลักสูตร พร้อมทั้งนี้นะครับก็มีหลักสูตรช่างเชื่อม โอกาสนี้เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมกันมอบชุดเครื่องมือทำมาหากินแก่ผู้ผ่านการอบรม พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของโครงการนี้ มุ่งเน้นยกระดับสร้างรายได้สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ ให้ประชาชนมีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและรายได้ที่สูงขึ้น
ไปเรียนเรียน
สาขาต่อไปนะครับชุดที่3การติดตั้งระบบ